สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หน้านี้พริกถูกนะจ้า เรามาทำน้ำพริกขี้กาไว้กินดีกว่า นี่ค่ะป้าจีกำลังคั่วนะคะคั่วพริกก่อน เราจะใส่หอมใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็มาปั่นหยาบๆ เป็นน้ำพริกขี้กา เอาไว้กินกับผักลวกปลาทอดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ้าเนี่ยป้าจีกำลัง คั่วอยู่นะคะ ท่ามกลางสายฝนเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของฝน มันว่างๆไม่รู้จะทำอะไร ทำน้ำพริกไว้กินนานๆดีกว่า เนี่ยคั่ว คั่วไปเรื่อยๆให้มันสุก ช่วงนี้พริกถูกพี่น้องหน้าฝนเนี่ย แล้วก็จะเก็บได้ไม่นานด้วยนะคะว่า เราต้องแปรรูปเป็นน้ำพริกใส่กระปุกไว้กิน คั่วต่อไปคั่วต่อไป เดี๋ยวป้าจีจะใส่ กระเทียมใส่พริกลงไปอีกเอ้ย <laughs> ใส่กระเทียมใส่หอมแดง พูดผิดพูดผิด มาค่ะพี่น้อง น้ำพริกขี้กาเสร็จคั่วเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็มาทำการปั่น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 หยาบหยาบ เขาไม่โขกนะคะเมื่อยแขนปั่นเอาก็คือกันจ้ะ ปั่นเอาก็หยาบหยาบเป็นน้ำพริกปรุงรสอีกทีหนึ่ง โอเคหยาบหยาบแล้วจ้าหยาบปั่นหยาบหยาบ น้ำพริกขี้กาจ้า ไม่มีส่วนผสมอื่นใดนะคะมีแต่พริกสด หอมกระเทียม เอาไปคั่วไฟแล้วก็มาปั่น ผสมปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าผงนัว น้ำอุ่นๆแค่นี้ก็เป็นน้ำพริกสามารถเก็บไว้กิน เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ถนอมอาหารอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องน้ำพริกขี้กา ถ้วยใหญ่ๆเก็บไว้กินเป็นอาทิตย์เลย ขอบคุณและสวัสดีนะคะที่เข้ามาชม น้ำพริกขี้กากับป้าจี